สุดยอด มาพี่น้อง กินเลย ไม่เผ็ด ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูโปรดประจำช่องอีกแล้วพี่ 30 กีบ มื้อนี้เสีย 30 กีบพันตับด้วยพี่น้อง เฮีย มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย Hello, my friend from all around the world. Come and join with me. Today I have a cow stomach and cow liver. My favorite food again. <laughs> Okay, let's start. Xin chào, anh em Việt Nam. <clears throat> Đến ăn gan bò pha bao tử bò với nhau. โอเค มา สิซอยครับ สิเฮ็ดอัน นี่เลย พันตับ ลิเวอร์ ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สายเนื้อสายจวดมากินนำกันเด้อครับ 30 กีบพันตับได้วันนี้นะ นี่ ตอนมันใหญ่ๆ เลย สะใจไปเลย 30 กีบ เดี๋ยวจะสาธิตครับ นี่ นี่เด้อพี่น้อง นี่ 30 กีบพันตับ นี่เลย เฮ้ย ปะพี่น้อง จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บวะ เอ้ย 30 กีบพันตับพี่น้องเด้อ มา มา ทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกันพี่น้อง หิวละ <laughs> ก่อนอื่นขอจวดก่อนครับ ตัดคอนเซปต์ช่องนะครับพี่น้องนะ มา ได้ว่าเสียวเงาเดินกลับมาพี่น้อง มาตำจอกกันอันเดียวกันนะพี่น้อง ปะ พี่ตับ ยังอยู่ เอาตับก่อนพี่น้อง Món ăn yêu thích. Nướng sầm ngon. อร่อยมาก ลอง นี่เลย 30 กีบพันตับ พี่น้อง ต้วย แซ่บเหมือนเดิม งอนหลำ คิดดิ ไม่เผ็ด อร่อย พี่ ห่มผ้าให้ตับ <laughs> มาพี่น้อง แมงวันเยอะมาก รับมากจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นะ งัวบ่ฮ้อง แมงวันมาแทน <laughs> คักแท้ นะ เอานี้ดีกว่า แซ่บอีหลีพี่น้อง สามสิบกีบพันตับ มีหลายคนถามว่าไม่เผ็ดเหรอ ผมชอบกินเผ็ดครับ สมัยเรียนผมกับหมู่ตำส้มตำเนี่ย พริกกับส้มตำเท่ากัน กับอันมะละกอบักหุ่งนะพี่น้อง มักแบบนั้น มักเผ็ดอีหลี When I was young, you know, I make papaya salad very, really spicy. I love it. วันนี้ทำไมแมงวันเยอะจังเลย หลายแท้ มื้อนี้เฮ็ดเมนูไล่แมงวัน <laughs> มาพี่น้อง งอนหลำ Rất ngon. แซ่บดี ภาษาอื่นผมขอไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ยังเบาแบก สมัยเรียน ม.3 ม.4 ม.4 ม.5 ม.6 ผมเล่นอังกฤษ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็พูดได้อยู่ ครับ Bonjour monsieur, bonjour mademoiselle, bonjour madame ภาษาฝรั่งเศส สวิตเยอรมันกับ Wie geht es dir? Hoi. ปีนี้ว่าจะไปเที่ยวสวิตบ่ได้ไปซ้ำ มีปัญหาหลายอย่าง ว้าว แซ่บ อร่อยจริงๆ แซ่บหลายพี่น้อง มันสดสะอาด ผมเอาไปคั้นกับอันน้ำส้มสายชู อันเนี้ยครับ อัน 30 กีบ ล้างน้ำนะ ล้างน้ำดีๆ มันคาวอยู่แต่ไม่คาวเยอะครับ บ่คาวหลาย เนาะ เพื่อความน่าดู แมงวันก็จะไม่มาเยอะ อุ๊ย เด็ดมาก ว้าว I forget เอา ฝากไว้ก่อน Garlic พร้อมกัน โอ้ย <laughs> อร่อย แมงวันเยอะ ผมขอเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า เบื่อแมงวัน <coughs> เอ้า วันนี้ทำไมมาเยอะจังเลยแมงวัน เช็ดกัน กันมันมา เนาะพี่น้อง เพื่อความสะอาดสะอาด ฝนก็จะตกแล้ว มา สุดท้ายท้ายสุด โอ้ ตับ เพิ่นมีเคล็ดลับเจ้าแม่อันเขียงเนื้อแม่ค้า เฮ็ดให้ตับสด สุดยอด แซ่บหลาย มันลำ ท้ายชนท้าย โอ้ มา เดินกลับสุดท้าย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับเด้อ สำหรับคนมาชมนะ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ จะเป็นพี่น้องกันพี่น้องเนาะ มื้อหน้า วันมื้อหน้าเด้อ ผมจะหาเมนูแซ่บเด็ด ๆ ประจำช่องแล้วมากินให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs> คำเอิ้นเยียวๆ บ๊ายบาย